อ๋อ รสชาติ ไม่อร่อยนะครับ สวัสดีครับผม Akeinchina ครับ มีคนบอกกับผมว่าถ้ามาปักกิ่งให้ลองกินของกินที่ชื่อว่าโต้วจือนะฮะ มันคล้ายๆกับน้ำเต้าหู้นะครับ แต่ทำมาจากถั่วเขียวแทนนะฮะ เดี๋ยวเราลองมากินกันดูนะครับ ตอนเมื่อกี้ที่สั่งนะครับ คุณป้าก็ถามว่าเคยกินหรือเปล่า อาจจะไม่ชินนะ จะกินได้หรือเปล่านะครับ เขา confirm กับผมอีกทีนะฮะ นี่นะครับ โต้วจือนะฮะ สีออกเขียวๆนะครับผม อือหือกลิ่นแรงมากนะฮะ กลิ่นออกไปทางกลิ่นเหม็นๆนะครับ อ๋อ รสชาติ ไม่อร่อยนะครับ มีรสเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะฮะนี่อันนี้เหมือนจะเป็นผักดองนะครับ ที่กินคู่กันนะครับ เหมือนจะเป็นหัวไชโปนะครับ ไม่แน่ใจนะฮะ มันเป็นผักอะไรนะฮะ กลิ่นไม่น่าอภิรมย์เลย รสชาติก็เป็นทางเปรี้ยวๆนะฮะ หนักๆนะฮะ แล้วมีคล้ายๆกับปลาท่องโกะนะฮะ อืม อืม อันนี้กรอบอร่อยดีนะฮะ อืม รสชาติมันแปลกแบบที่ผมไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะครับ แต่ของที่มันมีกลิ่นเหม็นๆแปลกๆนี่นะครับ บางคนเขาก็ชอบกินนะฮะ ผมว่ากินน้ำเต้าหู้ดีกว่านะครับ น่าจะกินได้แค่นี้นะฮะ อืม ไม่ผ่านครับ